สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคม 2563 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพฤษภกันนะครับแต่ฝากบอกอีกนิดนึงในการประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ได้ทำเว็บไซต์ในเรื่องของ Boopaya ขึ้นมาแล้วคุณสามารถไปดูดวงชะตาในการตรวจสอบไพ่พยากรณ์หรือดวงดาวการย้ายดวงดาวนะครับดวงดาวทำมุมหรือการพยากรณ์ในรูปแบบอื่นใน ช่องของ boopaya.blogspot.com นะครับตอนนี้ก็ปักหมุดลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วใน description นะครับไปตามดูกันได้นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพฤษภไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ควีนถือเหรียญนะครับ ไพ่ควีนถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ลักษณะของราชินีที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งและลักษณะของราชินีถือเหรียญคือคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับแล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในทีแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าถึงแม้คุณจะมีความหนักแน่นมั่นคงก็จริงแต่ใจคุณก็มีแอบแบบวอกแวกหรือคิดในลักษณะของในมุมความเชื่อของตัวคุณแบบลึกๆในสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันเนื่องจากมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นด้วย จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับเป็นธาตุดินแล้วราชินีถือเหรียญที่เป็นไพ่ใบแรกก็เป็นธาตุดินเหมือนกันดังนั้นมาพร้อมกับ The Moon นั่นหมายความว่าคุณมีความเป็นตัวเองแต่ความคิดของตัวคุณอาจจะหลงทางหรือความคิดที่อาจจะเหมือนกับว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มั่นใจในลักษณะของความคิดแต่มันเป็นความคิดในเชิงลบเพราะคุณอาจจะใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันดิ่งลงในลักษณะของความคิดความเซนซิทีฟความเซนซิทีฟในที่นี้หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับว่าคุณข้องหมองใจหรืออารมณ์ความรู้สึกที่เราอาจจะคิดเยอะคิดมากไปหน่อยกับความรู้สึกต่างๆเป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึกอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับคือดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในเรือนพันธุแล้วกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเป็นตำแหน่งนิจนั่นหมายความว่าคุณจะ เหมือนกับเข้าสู่อารมณ์ความรู้สึกยึดติดกับเรื่องของ อารมณ์ของตัวคุณเองโดยทัศนคติในเชิงลบบ้างอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความคิดการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างคงต้องรอบคอบหนักแน่นมั่นคงก็จริงแต่ไม่ควรยึดอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักควรรับฟังในเหตุผลของคนอื่นก็อาจจะเป็นในทิศทางที่ดีกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลให้กับทุกๆคนนะครับที่จะเป็นแบบนี้อันนี้หมายถึงคนที่กำลังจิตตกหรือกำลังคิดแบบในลักษณะของเชิงลบอันนี้ก็ต้องดูแลในเรื่องของสภาวะของจิตใจของตัวคุณเองด้วยนะครับเพราะว่าบางทีแล้ว เราอาจจะเหมือนกับคิดลบไปในบางครั้งแต่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าเรานะคิดลบหรือคิดเยอะไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าใครแต่ให้ตัวคุณเองนั้นลองดูพฤติกรรมความคิดของตัวเองบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันดูดาวอารมณ์ความรู้สึกมันดูไม่โอเคนะครับดังนั้นก็ควรที่จะพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ยังบ่งบอกว่ายังมีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นยังมีไพ่เดอะซันเกิดขึ้นนะครับไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความหวังแสงสว่างนำทางกับชีวิตของตัวคุณเองอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันมีไพ่เสียแล้วเราจะไม่มีความดีเลยคือเราอย่าไปคิดแบบนั้นเราคิดว่าทุกอย่างมันมีทั้งดีและเสียเหรียญยังมีสองด้านมีทั้งหัวและก้อย ด้านหนึ่งไม่ดีมันก็ต้องมีด้านที่ดีเกิดขึ้นอยู่เสมออยู่ที่ว่าเราจะเข้ามุมไหนนะครับถ้าเราคิดว่าด้านมันมีด้านลบอย่างเดียวนั่นแปลว่าเราอารมณ์ความรู้สึกนั้นติดลบไปแล้วแต่ถ้าเราคิดว่ามันยังมีแสงสว่างในปลายอุโมงค์แต่เราแค่อาจจะยังมองไม่เห็นหรือเราอาจจะยังเหมือนกับยังแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้อันเนี้ยคือมันเป็นความหวังที่คุณนั้นกำลังจะหาทางออกเจอแต่ถ้าเกิดเราพยายามมองในมุมบวกมากๆคุณก็จะพบกับชัยชนะและสิ่งต่างๆที่ดีต่อใจกับตัวคุณเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับพยายามรักพลังงานด้านบวกใครที่มีความคิดความเซนซิทีฟอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับตัวคุณด้วยนะครับก็ทำให้คุณนั้น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาให้ได้เร็วๆแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของการเงินกันบ้างอิทธิพลของดาวการเงินคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยโคจรไปตกเรือนอลิในช่วงแรกนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยจะโคจรถอยหลังไปที่ราศีภพเรือนปุตตะแล้วเป็นตำแหน่งเกษตรด้วยจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีลักษณะของทั้งข้อดีและข้อเสียคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่บางทีคุณอาจจะให้คนอื่นยืมเงินแต่คุณอาจจะต้องสูญเสียเงินนั้นหรืออาจจะได้เงินล่าช้าติดขัดตรงนี้ไปอย่าเพิ่งให้เพื่อนยืมเงินสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภใครที่ให้เพื่อนยืมเงินหรือทำเอกสารสัญญาเรื่องการเงินต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษ อะไรที่มันเหมือนกับว่า ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับชัดเจนอย่าพูดสัญญาใจสัญญาปากเปล่าอันเนี้ยคือมีปัญหามาหนักต่อหนักแล้วระมัดระวังจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณแบบเบื้องลึกเบื้องหลังมีทั้ง Seven of Swords และก็มีทั้ง The Moon มาพร้อมกันแบบนี้ บอกเลยร้อยทั้งร้อยยังไงก็มีปัญหานะครับแล้วก็ เสียเปรียบด้วยดังนั้นคุณต้องการความยุติธรรมใช่ไหมครับมีไพ่แห่งความยุติธรรมเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นได้แต่คุณต้องรอ ดวงดาวอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับดาวประจำตัวนั้นจะมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็คือปลายเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ตอนนี้คุณจะต้องเจอปัญหาก่อนแล้วก็คงจะต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีกับในเรื่องของการซุบซิบนินทาการนินทาว่าร้าย การถูกฉกฉวยผลประโยชน์รายได้ต่างๆแต่อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลจนว่าตัวเองคืออยู่ดีๆไม่มีเหตุแต่ก็เหมือนกับจิตตกเรื่องของไพ่พยากรณ์ไปว่าฉันจะถูกโกงเหรออะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ว่าเรารับมือแบบไหนถ้าเราตั้งรับในลักษณะของการที่ว่าโอเคไพ่มันบอกว่าคุณมีโอกาสโดนโกงคุณก็พยายามรอบคอบในเรื่องของสัญญาเอกสารเงินกู้หรือการค้ำประกันหรือไม่ไปค้ำให้ใครเลยจะดีกว่าแบบเนี้ยหรือไม่ให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะดีกว่านะครับมันเป็นแผนที่ชีวิตไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นดั่งตาเห็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้ดังนั้นอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ การเงินของตัวคุณน่ะยังมีราชินีถือเหรียญแปลว่ายังไงการเงินของคุณก็ยังดีอยู่แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบหรืออาจจะต้องมีลักษณะของ รายรับดีรายจ่ายก็มาพร้อมกันแต่ยังไงคุณก็ยังสามารถหมุนเงินได้ดีเพราะราชินีถือเหรียญแปลว่าความมั่นคงในเรื่องของการเงินแต่แค่ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนั่นเองก็อย่าเหมือนกับเพิ่งใช้จ่ายอะไรแบบเกินตัวอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดออกไปก่อนนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะยังมีในหนทางของการเงินที่ดีและเจริญเติบโตที่ดีได้เช่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวดาวการเงินก็จะมาเป็นเกษตรอยู่ในเดือนปุตตะนะครับแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงเรื่องการเงินอีกครั้งหนึ่งแต่มันอาจจะดูติดๆขัดๆไปบ้างแต่ก็อย่างน้อยก็ยังมีการเงินที่สะพัดอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลของดาวการงานคือดาวราหูโคจรไปทับกับลัคนาของตัวคุณเองถึงแม้จะเป็นเกณฑ์พินทุบาทแต่ว่าก็ยังมีข้อดีตรงที่ราหูนั้นมาจากเรือนกัมมะคือกลางฟ้าเป็นเรือนตำแหน่งที่เป็นการงานความเหน็ดเหนื่อย หรือความวิริยะอุตสาหะเมื่อมาทับลัคนาแปลว่างานจะมาถึงตัวแปลว่าจะมีคนมาเสนอแนวทางในเรื่องของการเงินให้กับตัวคุณหรือการหาช่องทางหารายได้เพิ่มเติมมากขึ้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแต่วงเล็บคุณต้องระมัดระวังเพราะราหูเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเงามืดเงามัวมันไม่ชัดเจนนั่นหมายความว่า คุณอาจจะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการเอาตัวรอดในเรื่องของการงาน เพราะว่าการงานเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับปัญหาที่คุณต้องจัดการต้องแก้ไข แต่โดยรวมแล้วเนี่ยงานจะวิ่งเข้าหาตัวคุณ เพราะว่าคุณจะได้รับงานใหม่ๆที่ดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับบางคนอาจจะมีคนมาเชิญชวนให้คุณทำธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องของอาจจะเป็นสีเทาๆ หรือบางทีอาจจะเป็นในลักษณะของ เป็นงานที่เป็นงานกลางคืน หรืองานที่อาจจะเหมือนกับว่าต้องทำเวลาล่วงเวลา ที่ไม่ใช่เวลาปกติอะไรแบบเนี้ยนะครับมากขึ้น อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้ แต่โดยรวมการงานยังถือว่าดี โดยเฉพาะใครที่เป็นราหูที่ในวงโคจรของทักษะของตัวคุณเป็นเดชเป็นศรีเป็นมนตรี คุณจะได้ดาวราหูนั้นส่งเสริมให้การงานของคุณนั้นดีมากนะครับไพ่ที่ได้ก็จะเป็น Three of Wands เกิดขึ้นแปลว่าการงานมีการเจริญเติบโตมีการแตกขยายสาขาออกมา แล้วก็มีลักษณะของการที่ดีในลักษณะของการงานที่มีการพัฒนา มีการต่อยอด มีการเจริญเติบโตที่ดี รวมไปถึงในลักษณะของการค้าขาย โดยเฉพาะกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ และก็ออนไลน์มาเป็นพิเศษเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาพฤษภ ดังนั้นชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภ พยายามขนขวายนะครับในลักษณะของโลกออนไลน์ แล้วก็ต่างถิ่นต่างแดน หรือต่างจังหวัดจะดีกับคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ ในเรื่องของการงานมีการเจริญเติบโตจากสามไม้ที่บอกไปชัยชนะความสำเร็จการงานมาพร้อมกับไพ่เดอะซันแปลว่าคุณจะมีการงานที่ประสบความสำเร็จที่ดี มีการงานที่เหมือนกับว่ามีโอกาสสิ่งใหม่ๆ ที่มีคนหยิบยื่นให้กับตัวคุณ มีคนหยิบยื่นโอกาสการงานให้กับตัวคุณมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวราหูนั้นทับลัคนา จริงๆมันก็ยังเป็นพินทุบาทตรงที่ว่าคุณอาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้ง หรือมีปัญหาในเรื่องของงานที่ต้องสะสาง ต้องเหนื่อย ต้องแบกรับ หรือต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการเจริญเติบโตของการงานเพิ่มเติมมากขึ้น หรือเอาจริงเอาจังมากขึ้นกับในเรื่องของการงานเป็นพิเศษซีเรียสจริงจังอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีประมาณนี้เกิดขึ้นได้ แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์รายได้การเงิน ใครลงทุนด้วยกันเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์รายได้ที่แบบไม่ลงตัว จึงทำให้ต้องมีปัญหาใจกัน เนื่องจากมี Seven of Swords เกิดขึ้น มันแปลว่าอาจจะถูกทำอะไรที่ซิกแซกมากจนเกินไป และใครที่ทำงานเนี่ยมีกลยุทธ์มีแผนการเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าซิกแซกมากเกินไประมัดระวังจะถูกจับตาเพ่งเล็งเป็นพิเศษจนเกินไปนะครับ มีโอกาสเป็นประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่โดยรวมการงานยังถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์อิทธิพลของดาว ความรักของคุณคือดาวอังคารโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาและเป็นตำแหน่งเกษตรค้ำหลังไว้กับลัคนาของตัวคุณเองจริงๆมันก็เป็นลักษณะของสิ่งที่ดีตรงที่ว่าดาวคู่ครองเป็นเกษตรแต่ไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีนัยสัมพันธ์ที่ยังเหมือนกับไม่สามารถเปิดเผยได้หรือความรักความสัมพันธ์อาจจะมีลักษณะของมุมอีกมุมหนึ่งที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับห่างไกลกันสำหรับบางคนจึงทำให้คุณนั้นวิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์มีไพ่เดอะมูนหรือบางทีอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องได้เนื่องจากไพ่เนี่ยบ่งบอก3ใบเนี่ยเป็นใบที่บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะมีความรักที่ไม่ลงตัวความรักที่มีมือ เป็นบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงมี third party เข้ามาเนื่องจากไพ่3ดาบก็คือความรักที่มีปัญหาความรักที่มีความขัดแย้งความรักที่มีความยากลำบากแล้วก็มีไพ่ Seven of Swords คือไพ่ของการที่เป็นขโมยนั่นหมายความว่าก็แปลว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลมีความลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกเปิดเผยนะครับหรือความรักที่ถูกฉกชิงและก็มีไพ่ The Moon เป็นสัญชาตญาณที่คุณสามารถรับรู้ได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือต้องมีปัญหาเรื่องของความห่างไกลกันมันก็มีอยู่ลักษณะอยู่2อย่างนี้แหละนะครับดังนั้นคุณต้องพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดอย่าเพิ่งไปยึดติดอย่าเพิ่งไปอะไรมากเงียบๆและดูสถานการณ์ไปก่อนทุกอย่างยังคงสามารถมีการแก้ไขปัญหา เพราะว่าอิทธิพลของดาวความรักตอนนี้กำลังจะโคจรถอยหลังนะครับอยู่ที่ราศีเมษแล้วจะโคจรเข้าไปสู่เรือนลาภะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลงแต่ว่าคงจะต้องเป็นปลายเดือน ตุลาคมจนถึงต้นเดือนหน้าถึงจะค่อยๆบรรเทาลงเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารจะโคจรไปสู่เรือนลาภะคือตำแหน่งที่เป็นโยกหลังลัคนาคือตำแหน่งที่ดีตามจริงตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและความไม่ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถมีการเจริญเติบโตมีในสิ่งที่ดีตรงที่ว่าใครที่รอคอยความรักความสัมพันธ์จากสามไม้จะมี ไพ่Nine of Cups นั้นปรากฏแปลว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันหรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้หรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความรักความสุขความหวังความมั่นคงต่อกัน Two of Cups เกิดขึ้นด้วย เพราะดาวคู่นั้นจะโคจรถอยหลังไปที่เรือนลาภะแปลว่าโชคลาภความ รักความสุขความหวังที่ดีต่อกันเป็นการเคลียร์ปัญหาไพ่ Justice คือไพ่ของการเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์กันได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าสู่ภาวะของความสุขความหวังที่เป็นปกติได้ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์หรือมีโอกาสที่จะต้องเคลียร์ความรักความสัมพันธ์กับคนธาตุลม ราศี ราศีธาตุลมก็คือกุมตุลเมถุนนะครับเป็นวัยกลางคนอัศวินถือดาบและก็มีโอกาสเป็นอัศวินถือถ้วยก็คือ ราศีกรกฎพิจิกมีนราศีธาตุน้ำและมีโอกาสที่จะเป็นราชินีถือเหรียญก็คือเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับมีโอกาสเป็นคนธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเหลือธาตุไฟที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเช็คไพ่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่ง ขอไพ่3ใบให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะครับ7ดาบ6ดาบ9ไม้นะครับไพ่ขึ้นมานั้นอยากจะเตือนกับชาวราศีพฤษภว่า7ดาบเนี่ยขึ้นมาถึง2ใบนั่นแปลว่าคุณต้องระมัดระวังมากๆโดยเฉพาะการเงินการงานและความรักเป็นพิเศษเลยนะครับการงานก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีปัญหาหรือมีคนที่อาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานเกิดขึ้นมีการหักหลังในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆและรวมไปถึงในลักษณะของการที่คุณนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่การงานของคุณที่เดินไปหรือคุณเสาะแสวงหามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือมีโอกาสได้งานใหม่เกิดขึ้นและเป็นงานที่ดีกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ และก็มีโอกาสอีกอย่างหนึ่งก็คือ6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองถ้ามีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งไปรีบอย่าเพิ่งไปร้อนอย่าเพิ่งไปจิตตกกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นโดยที่จะต้องใช้ระยะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะเยียวยาจิตใจของตัวคุณและกลับมามีในผลลัพธ์ที่ดีต่อกันและมีชัยชนะความรักความสุขความหวังที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งเดอะซันเป็นไพ่ของชัยชนะและแสงสว่างหมายความว่าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างโดยการสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกและนิ่งๆเงียบๆและทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีและมีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตที่ดีต่อกันและกันจากไพ่2ถ้วยด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ